สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะสำหรับใครที่เข้ามาเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยแล้วกันนะจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปอัปเดตใหม่คลิปดีๆทุกวันเลยนะผู้ชมเมื่อตอนเช้ากับตอนเที่ยงเราจัดไปแล้วนะผมบอกเลยว่าโอ้โห มาดีทั้งคู่เลยนะก็สำหรับตอนเย็นนี้เรามาลุยกันที่22 win นั่นเองนะสำหรับใครอยากมาจวดกันที่นี่คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยก็ไม่ได้บังคับไม่อย่างที่บอกครับดวงใครดวงมันเราบังคับกันไม่ได้นะสำหรับวันนี้จะเป็นเกมอะไรเนี่ยตามไปดูข้างในพร้อมๆผมเลยดีกว่าครับโอเคผมเริ่มเป็นเกม fruitrainbow ของเราเนี่ยซึ่งต้องบอกเลยว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่มันมีรายการจ่ายค่อนข้างเยอะครับแค่3ตัวบางทีก็มีโอกาส big win ได้นะคุณผู้ชมแล้วก็ส่วนเกมนี้เนี่ยไม่มี free game อะไรทั้งสิ้นนะ scatter นี่คือเป็นเพชรนั่นเองก็คือ scatter มา3อันเนี่ยก็จะได้คูณ5คูณ125คูณ500ตามลำดับเลยครับ มามี40รายจ่ายว่ะ เดี๋ยวเอาได้ตา12แล้วกันนะ ไป ปกติ22 win เนี่ยผมจะเล่นของค่ายอันนั้นอย่างเดียวอ่ะ Quick Spin อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ ตืบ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  ตืบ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 โอ้โห370ครับตอนนี้ โอ้โหตอนนี้ยังนิ่งอยู่นะครับ สักหน่อยเนี่ยนะ โอ้โหเหลือ300แล้วอ่ะ โอ้โหยากเลยอ่ะ เอาแล้วเหลือ200กว่า ขอเจ๋งๆเนี่ยนะวะ ขอแบบว่าเป็นพวกที่แบบว่าเป็นผลไม้อ่ะเป็นผลไม้มันจะแบบว่าได้เยอะอ่ะ โอ้โหแล้ว139อ่ะ โอ้ไปไวนะเนี่ยวันนี้ ไปในวีไปในวี โอ้โห แล้วนิ่งเลยอ่ะ <laughs> โอ้เหลือ55แล้วอ่ะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ขออนุญาตไปไวนะเนี่ยดูดิ เงียบกริบ ขอเป็นสตรอเบอรี่เพื่อน กล้วยกล้วย โอ้โหเรียบร้อยคุณผู้ชม big win แน่นอนครับอันนี้ดูเลยคุณผู้ชมดู โอ้โหแล้วเป็น sensational ด้วยอ่ะมันต้องอย่างนี้ดิเพื่อน มันต้องอย่างนี้อย่างที่บอกครับเรามา400กว่าไปไปมานี่เราขึ้นมาละเรากลับมาแล้วคุณผู้ชม มันต้องอย่างนี้ เราบอกแล้วว่าสตรอเบอรี่นี่เป็นรายการจ่ายเยอะสุดนะครับ เอาเล่นที12ได้มา100เท่าอ่ะ 1,000 อ่ะ โอเคคุณผู้ชมคลิปนี้ครับอย่างที่บอกครับ fruitrainbow แล้วโอ้โหงัดเกมเด็ดเกมดังออกมาเลยครับก็เอาไว้เป็นประมาณนี้กันใครอยากตามติดก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วกันไม่ได้บังคับนะผู้ชมดวงใครดวงมันสำหรับวันนี้เจอกันใหม่เด้อ